นั่นก็คือซีรีส์ Gen Y The Series Season 2 นั่นเอง
มีคู่ใหม่ก็คือบาสดูนเธอเขาแถลงข่าวเปิดตัวไปเมื่อวันก่อน
อุ้ย จริงเหรอเธอเขาบอกว่าไง
เขาบอกจูบจริงครับเล่นจริงเลย
ก็จะมีถ่ายฉาก love scene
ใช่
love scene แบบเต็มตัวครั้งแรกเลยครับ แบบว่าก่อนหน้านี้เราก็มีแบบมีบ้างประปรายมาแล้วแต่ว่าจะไม่ได้เต็มตัว
แล้วยัง
แล้วสวัสดีซันตาคลอสค่ะ
สวัสดีกวางค่ะ We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year
หนูลูกหนูร้องเพลงภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษแบบ Southern เขาคือออกสำเนียงใต้หน่อยๆออกไปเลยออกทะเลด้วยสวัสดีค่ะคุณผู้ช
ก็คือออกไปเลย สวัสดีค่ะ
ม สวัสดีคืนวันศุกร์ที่ 24 นะคะคืนก่อนคริสต์มาสเป็นคริสต์มาสอีฟ คืนนี้ซานตาคลอสจะลอดมาใต้มุงแล้วก็จะมา
ไม่มีซันตาคลอสเขาลงปล่องควันค่ะแล้วเขาเอาของมาใส่ในถุงเท้า
ก็บ้านฉันมีมุง
ของหนูถุงเท้าไม่ได้
ถุงเท้าไม่ได้ต้องใส่ผ้าห่ม
แล้วซันตาคลอสจะไปถึงบ้านหล่อนไหมหล่อนมีหล่อนนะ
ซานตาคลอสไปถึงเพราะว่าเขาพอแจกของขวัญเสร็จเขาจะไปเที่ยวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ต่อก็ต้องผ่านบ้านฉัน
หรอ อุ้ยอุ้ยจะหล่นปะเนี่ยจะหล่นปะเนี่ย
อายุแบบว่าเกือบตายแล้วนะ
เกือบตายนะคะอ่ะค่ำคืนวันคริสต์มาสอีฟแบบนี้นะคะทุกคนเราก็ใครที่แบบว่าไม่ได้ออกไปไหนเนาะหรือไม่ได้ฉลองที่ไหนนะคะเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ดูภาคกับพี่พายก็มีความสุขเช่นเดียวกัน
ก็มีความสุขก็หัวเราะจนกรามค้างได้
นะคะสำหรับ EP 48 แล้วพี่พาย
เรามาไกลมาก
โปรดิวเ
ไกลเกินที่เราจะคิดไว้
ซอร์ชอบมากนะคะ
ชอบมากลูกค้าเราแน่นมากตอนนี้คือฉันอยากจะบอกว่าจะหมดแล้วไม่ต้องเข้ามาแล้วนะคะ
จริงๆอ่ะโปรดิวเซอร์เขาเลือกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจริงๆเราอยากให้สินค้าทุกชนิดเข้ามา
เฮ้ยจริงๆมีพิธีกรแบบสมัครเข้ามาเพื่อจะจัดรายการคู่กับเราสองคนเยอะมากเลยนะ
เพราะว่าทุกคนอยากร่วมงานนะคะเพอเจอร์ไปกันใหญ่
แต่ โอเคพอก่อนเนาะ
<laughs> สุขแบบนี้เราอะไรมาฝากคุณผู้ชมค่ะพี่พาย
เราก็เอาความสุขแบบอัดแน่นคูณ10เลยเพราะว่าซีรีส์ที่เราจะเอามา react กันวันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่แบบรวมนักแสดงวัยรุ่นเอาไว้เยอะแยะมากมายแล้วก็ที่สำคัญคือมีความหลากหลายด้วยนะ มีทั้งตัวละครชายชายตัวละครชายหญิงตัวละครแบบว่า LGBTQ เป็นไงล่ะแล้วที่สำคัญนี่คือภาค2แล้วด้วย
ภาคแรกเราได้ดูไหม
ได้ดูนิดนึง
<laughs> เราคิดนาน
ไม่เพราะว่าฉันเป็นแฟนคลับของคุณโยชิ
<laughs>
ฉันเป็นแฟนคลับของคุณโยชิ
โยชิริราดา
กับคุณฟุกแพรแวร์ฉันก็เลยดูจิ๊ดจิ๊ด
อีฟุกผอมลงมาก
นั่นก็คือซีรีส์ Gen Y The Series Season 2 นั่นเอง
เขาบอกว่าคอปเตอร์คิมมอนก็ยังอยู่นะคะคุณผู้ชมส่วน
ยังอยู่
มีคู่ใหม่ก็คือบาสดูนเธอเขาแถลงข่าวเปิดตัวไปเมื่อวันก่อน
อุ้ย จริงเหรอเธอฟินเนอะ
ฟินเราเลยหยิบยกมาในค่ำคืนนี้นะคะคุณผู้ชมมานั่งดูนะคะ trailer กันว่า
นะ
trailer
ฉันนึกว่าเรา trailer
trailer นี่ค่ะ trailer นะคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันดีกว่าค่ะพี่พายแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ ดูกันเลยนะคะ อ๋อ ต่าง
โอ้แล้วเธอ
เขาถ่ายที่หอการค้า
แนวมหาลัยอ่ะโน
ผ่านไป1 ปีพี่ก็ยังตัวเล็กปุ๊กปิ๊กเหมือนเดิมเลยเนาะ รู้สึกว่ามื้อนี้เนี่ย
สงสารปุ๊กปิ๊กโดนหนัก
ไปหน่อยนะครับเพื่อน
เขาเป็นแฟนกันแล้วไงคุณผู้ชมคิมมอนกับคอปเตอร์อ่ะ
แล้วผู้ชายมาใส่ตัวขาวมาใส่ชุดนักศึกษาอย่างนี้มันแบบ
ว่าคนชงน่ารัก
บาดุนบาดุนบาดุน
กระเป๋าตังค์ก่อน
ทำไมอ่ะ
อยากเปย์
จะโอนเหรอ
จะโอนเลย
อะไรของมึงเนี่ยกี่ขวบแล้วฮึ
2 ขวบค่ะ
เฮ้ยคิมมอน เออตีละ
เอาปีกไก่ทอดที่หนึ่งครับ
เอออันนี้ก็อีกคู่หนึ่งเป็นคู่3เขาบอกว่าภาคนี้มีทั้งหมด3คู่
แซ่บที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ทอดแต่ห้ามทิ้งเขา
แซ่บสู้ปอกได้หรือเปล่า
เออ
เธอเล่นมุกอะไรอ่ะมุกเธอแป๊กอ่ะถ้าเธออยากได้เธอก็บอกดิ
โอ้
ว่าไก่ย่างสู้ไม่ได้แล้ว
ขอให้นี่เป็นจูบแรก และจูบสุดท้าย
เอ้า
หน่วงเฉย
เคยรักไหนเลย
แล้วเลิกกันทำไมอ่ะถ้ารักกันจริง
เอาหน่วงเฉยคุณผู้ชม
ได้แล้วทิ้งเลยเหรอ
เอาตายแล้ว
รู้ตัวไหมเนี่ย ว่าทุกครั้งที่กูพูดถึงพี่ธนูเนี่ย มีอาการแบบนี้ตลอดเลยนะ
ตาเล็กน่ารัก
แต่ดุนผอมลงนะคุณผู้ชมดุนผอมลงมาก
คนที่พี่ธนูรักคือพี่วายุ
อุ้ยพี่วายุก็คือแซ่บอ่ะ
โอ้โห
อยากเป็นสายสะดือพี่วายุ
อยากเป็นบาสเหรอ
สำหรับผม พี่ปาคือรักแรกที่ผ่านไปแล้ว
เออรักแรก
สำหรับพี่ธนู พี่ธนูคือรักแท้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอด
รักแท้ไปเลย
ไปเลย
ตั้งใจของพี่เอง ที่จะเป็นคนดูแลวายุ
เขาสวยนะ
สวยนะ
บาสสวยนะ
สวย
กลัวว่าถ้ากูไปแล้ว
โอ้แต่คู่นี้คือแบบก็ไม่แผ่วเหมือนกัน
เปลี่ยนไปตอนกู
คู่นี้ก็เป็นคู่รักเด็กๆ
กูกลับมา
ไม่เขาเป็นคู่แรกของภาคแรกแล้วภาคนี้ก็เป็นความรักที่แบบโตขึ้น เธอเขาจูบกันแล้วดู โอ้ยคอปเตอร์ลูก
เธอจะทำอะไร เธอจะเป็นอย่างไร
อยากเจอคนตัด teaser trailer นี้เลย
ทำไม
ตัดอารมณ์เร็วมาก
จากนี้จากรักไปเจ็บเนอะ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เฟอร์กี้
มีสมาธิ โยชิ
จริงๆอ่ะก็ on ไปแล้วเนาะในวันที่ 21 แล้วก็เลยหยิบยกมาในวันที่ 24 ซะเลยใครยังไม่ดูก็กลับไปย้อนดูด้วยนะคะ แต่คือดุลนะพอผอมลงแล้วดู lean ขึ้นดูแบบ
คืนนี้พี่คงต้อง หลบฝนจนถึงเช้าแน่นะครับ
อ้าวหลบฝนปะล่ะหลบฝนปะล่ะ
ฝนจริงเหรอ
เนี่ยหลบฝนแล้วเนี่ย
พำเลยนะพำเลยนะ
น้ำไหลเหรอ
พำเลย
น้ำไหล เขาจูบจริงนะเธอ
จริง
ฉันเป็นคนไปสัมภาษณ์มาวันแถลงข่าว
แล้วเขาเรื่องไงเขาจูบจริงเธอเห็นเหรอ
ฉันถามเขา
เขาบอกว่าไง
เขาบอกจูบจริงครับเล่นจริงเลย
เกรงมือ
บอกเขาจูบจริงเกรงมืองง
คุณผู้ชม Gen Y The Series Season 2 นะคะ on air ทุกวันอังคาร
ขวัญอ่อนไม่มา
ตากล้องก็ชอบขู่อย่าง
ซันตาคลอสไม่มา
ก็ไม่มาตกใจนึกว่าซันตาคลอสตุ๊บลงมาบนปล่องไฟ
มีเหรอช่องแอร์
ไม่ใช่ค่ะตุ้มลงมาถังขี้ยาง
ตอนคิดถึงบ้านแหละ
on air ทุกวันอังคาร5 ทุ่มทางช่อง 3 กดเลข 33 แล้วก็จะเจอช่อง 3 ถ้ากดเลข 31 ก็เป็นช่องวัน 31
ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าเราดูแบบ uncut ได้ที่ไอฉีอี
IQ เท่านั้น
หล่อนดูไหมดูไอฉีอีมา
ดูฉันชอบไอฉีอีนะ
เทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ เราก็ขนความสุขมามอบให้คุณผู้ชมแบบจุใจนะคะแบบจุใจเลยนะคะ
แม่กวางน้อยเป็นอะไร
มันยังไม่วายแค่นี้วายไปแล้วมันต้องวายซ้ำวายซ้อน
Why are you so why
แก้ไม่ได้ด้วย เพราะว่าช่วงที่2มารออยู่แล้วค่ะสำหรับพี่ซีพฤกษ์กับน้องนุนิว
อุ้ยอย่าบอกนะว่างานนั้นที่เขาไปร้องเพลงอะไรจุกจิกจุกจิกกันมา
เขามีงานอีเวนท์ที่ออกคู่กันนะเป็นงานแรก
ฟินมาก
นะแล้วเขาก็แจกความจิ้นความฟินให้แฟนคลับสุดฤทธิ์รวมถึงอัปเดตด้วยค่ะว่าตอนนี้ซีรีส์ไปถึงไหนอะไรแล้วเพราะใกล้ได้ดู
ใครที่รอเดี๋ยวนี้วอร์มเสียงกรี๊ดแล้วไปดู เลยไหม
ไปดูเลยค่ะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อค่ะ
อย่าลืมนะ ว่าเราคือคู่หมั้นกัน
เฮียบ้าปะเนี่ยก็เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนหมั้น
ก็เฮียไม่ได้ถอนแต่ถ้าหนูเกื้อไม่อยากให้เฮียอยู่ที่นี่ ก็มาอยู่กับเฮีย โอเคไหม
ถ่ายทำอะไรไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ก็ ผ่านมาครึ่งทางแล้วเนาะก็20 กว่าคิวแล้วครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นเรารู้สึกแบบ หลังๆมามันจะมีฉากหรือว่าอารมณ์ที่แบบมากขึ้นแล้วก็พรุ่งนี้ก็ถ่ายด้วยแล้วเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับพรุ่งนี้
ไม่พูดไม่อยากพูดอะ
เดี๋ยวผมพูดเองก็ได้
เราพูด
ก็จะมีถ่ายฉาก love scene
ใช่
love scene แบบเต็มตัวครั้งแรกเลยครับแบบว่าก่อนหน้านี้เราก็มีแบบมีบ้างประปรายมาแล้วแต่ว่าจะไม่ได้เต็มตัว
ก็จะเป็น love scene แบบว่า full option ครับผมเราก็อยากนำเสนอให้ทุกคนแบบ เรื่องภาพเราว่าสวยแน่ๆใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตามว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฉาก NC หรือว่าเป็นฉากอื่นเราก็อยากทำให้มันออกมาดีโอ้ยคุณภาพภาพรายละเอียดของภาพหรือว่าบทหรือมุมมองใหม่หรือทางภาพหรือคำพูดหรือ ตัวแสดงเขาเรียกว่าอะไรอะอิริยาบถในการท่าทางอะไรเงี้ย ใช่เราก็ได้มีเสนอไอเดียกันคุยกัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ผมตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เล่นไม่ว่าจะทั้งฉากเลิฟซีนหรือว่าจะแบบว่าถ่ายปกติก็ตื่นเต้นมากๆอยู่แล้วครับแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดครับเราก็มีการซ้อมอยู่บ้างเหมือนกันครับมีซ้อมไปแล้วหลายครั้งเหมือนกันก็เพราะว่าเราก็เต็มที่มากๆไม่อยากให้ไปเสียเวลาหน้ากองครับไม่อยากแบบว่า
ใช่
ไม่อยากให้พี่ๆเขา แบบไม่อยากให้คนยังไงดี
ให้คนอื่นเหนื่อยหรือว่าเราจะได้เอาประหยัดเวลาเพราะว่าทุกวัน process มันก็เป็นค่าใช้จ่ายเหมือนกันเราก็อยากทำให้มันออกมาดีดีใจมากเลยครับผมดีใจมากแล้วรู้สึกว่าไม่คิดเอาจริงใช้คำว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเพราะว่า
ไม่อยากให้เหนื่อยด้วย ใช่ๆ อืม
ตอนถ่ายทำอยู่เราไม่คิดเลยว่าจะมีคนแบบติดตามหรือว่าชอบตัวน้องเองหรือตัวซี-นุนิวเองอะไรเงี้ยใช่เรารู้สึกแบบดีใจมากจริงๆที่
อืม
คอยสนับสนุน support เพราะว่าในการถ่ายซีรีส์หรือว่าแรงบันดาลใจในการทำงานก็คือแฟนคลับของพวกเราอยู่แล้ว
อยากฝากให้ทุกๆคนนะครับหม่ามี้เจเจยาย่าหมวยแล้วก็ทุกๆคนด้วยก็ฝากผมด้วยนะครับผมตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ไม่คิดว่า จะสามารถตกคนได้เยอะขนาดนี้ครับจริงๆก็ถ้ายังไม่โดนผมตกก็มาโดนตกกันได้นะครับ <laughs> อ้อนอ้อนอยู่ครับ
อ้อนอ้อน
ก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันที่ซีรีส์จะ on แล้วก็รอดูตัวเองเล่นเหมือนกันครับ
จริงๆเราคุยกันเองอยู่ว่าเรารู้สึกว่าเหมือนเราเป็นแฟนคลับซีรีส์ตัวเองเหมือนกันเพราะว่า
อืมใช่
เรารู้สึกว่าบทหรือว่าพล็อตเรื่องหรือว่าคุณภาพในทางภาพอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่นำเสนอในมุมมองใหม่ๆของฝีมือคนไทยผู้กำกับคนไทยมากขึ้นเรารู้สึกแบบว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่ เราคิดว่าทึ่งแล้วก็
อืมๆ
การแสดงน้องเอมกันเราชมจริงๆว่าอันเนี้ยเรื่องแรกของน้องเรารู้สึกว่าน้อง มีของหลายอย่างมากไม่ว่าจะร้องเพลงหรือว่าแสดงเนี่ย
อืม
ไม่ส่วนตัวเราไม่ได้กลัวขนาดนั้นเพราะว่าตัวเราเองที่มาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราสนับสนุนเรื่องนี้100%อยู่แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมัน เราว่ามันไม่ได้ผิดอยู่แล้วอ่ะถามว่ากลัวลึกๆไหมไม่ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้วแล้วในสิ่งที่เราทำเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็แชร์ support หรือการที่เรา retweet หรือโพสต์ให้กำลังใจของการที่เขามาเล่นเทรนกันหรือว่ากฎหมายในสังคมที่มีความว่าไม่ผ่านไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวแทนในการแบบอาจจะมีกระบอกเสียงมากกว่าคนอื่นสามารถ retweet หรือช่วยเป็นกำลังใจให้บุคคลเหล่านี้ในเบื้องหลังอะไรเงี้ย
อยากฝากซีรีส์นะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อก็เป็นซีรีส์ที่ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่มาก็เกินครึ่งทางแล้วนะครับจะ on air ช่วงประมาณเดือนแห่งความรัก ในปีหน้านะครับก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับทางช่อง WeTV นะครับ
มีความสุขไหมคะ
ซานตาคลอส
ร่างทรง
ฟินมากกูเป็นซานตาคลอสหาว่าเป็นร่างทรง
หนูน่ากลัวไอ้ลูก เออซานตาคลอสเออ
น่ารักไหม
น่ารัก
พี่ซีกับน้องนิวก็น่า
มึงไม่น่ารัก
ปาก
ปีใหม่ก็ห้ามด่ากันค่ะอ่ะ
อุ๊ย
อะไรยูวิอะไรอีกอะ
ฉันไม่รู้ออกว่าวันนี้มันเป็นการฟิน3ต่อ
ใช่ Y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 
Y Y Y
Y Y Y
แล้วพวกนี้ก็คือตายตายตายเพราะว่าหัวใจวายไปแล้ว
เออหัวใจวาย
เธอเบรก3เราจะไป
จะเข้าได้ยังจะแล้วยัง
เราจะเข้า ใจเย็นได้ปะล่ะ
จะแล้วหรือยัง
เราจะเข้าเนี่ย
จะแล้วหรือยัง
เพราะว่าเบรก3เราจะพาไปที่งานแถลง F4
เออเขาบอกนักแสดงนี่มากันอย่างคับคั่งไงเธอ
เอาก็คน F4 ก็คือ4คนแล้วไงนักแสดงบทนางเอกก็5คนแล้วไม่คับคั่งได้ไง
นำทีมโดยไบวิน
ไบวิน
เออที่เราเคย react กัน
ใช่แล้วก็น้องดิวน้องนานีใช่ไหม
นั่นแหละก็รอชมกันชมไปแล้ว on air ไปแล้วด้วยนะคะ
ใช่ on air ไปแล้วก็คือกระแสดีนะ
เออเธอดูไหม
ดู
ใช่ไหมดูเลย
กระแสดีเลยกระแสทำดีเลยเราไปงานแถลงข่าวมาโดยส่งเหยื่อข่าว
อะไรนะ
เยี่ยวข่าว
เออ
สายวายคุณฟีรัศนนท์คนคอน
คนคอน
หวัน
ทักก่อนทักคุณฟีก่อนเป็นภาษา
คุณฟีสวัสดีสวัสดีค่ะพี่ฟี
เอออ่ะ
อย่ารอช้า
คุณฟีเขาไปรออยู่ที่งานแล้วค่ะไปเจอหนุ่มๆและสาวๆ F4 กันค่ะ
สาวๆเลยว่า
ก็นางเอกไง
สาวคนเดียวไม่ใช่สาว
สองคนไม่เหรอ
ช่างมันเถอะพ่อ
โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ต้อนรับเข้าสู่โอ้โหบันเทิงบันเทิงนะฮะก็ด้านหลังเมื่อสักครู่ นี่วันนี้นะครับ เราจะมางานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์นะครับของน้องๆ F4 Thailand เพราะวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนเจ้าของรายการเข้ามากับเราด้วย คุณภาคครับทำไมคุณไม่ทำหน้าที่ฮะ
ไม่มาค่ะ
เขาไม่ทำหน้าที่คุณวันนี้แต่เราไปดูบรรยากาศด้านในกันครับว่าบรรยากาศด้านในในวันนี้เนี่ยจะเป็นอะไรบ้างเพราะว่าน้องๆทั้ง 4 คนและก็อีกหนึ่งนักแสดงสาวนะครับจาก F4 Thailand นะครับเขาจะมาร่วมพูดคุยพร้อมกับเปิดตัวนะฮะชมพร้อมๆกับแฟนๆในครั้งแรกวันนี้นะครับผม 18 ธันวาคมหลังจากนั้นปุ๊บทุกๆคืนวันเสาร์จะได้รับชมกันตามไปเลยครับ
ฉันที่มีทุกอย่างที่ใครต้องการ มีผู้คนห้อมล้อมรอบๆตัวฉัน นี่
ครับก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับ <laughs> คือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบว่าเราตื่นเต้นทุกวันจริงๆอะเพราะว่าแบบเราค้นพบอะไรใหม่ๆเนาะ
ครับ
ทุกวันที่ถ่ายอะไรเงี้ย <laughs> ทุกวันที่ตัดแล้วแบบพอยิ่งใกล้ใกล้ถึงวันที่งานมันจะสำเร็จเมื่อไหร่อะมันก็ยิ่งแบบตื่นเต้นเท่านั้นอะไรเงี้ยครับ
ตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่วันนี้ทุกๆคนจะได้ดูไปพร้อมๆกันแล้ว แล้วเราก็ตั้งตารอดูสำหรับ EP 1เหมือนกันครับ
กันค่ะตื่นเต้นจะก่อนดูหลังดูยังไงก็ตื่นเต้นตลอดค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปอ่าน feedback ว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็ <laughs> พูดไปหมดแล้วครับก็ นั่นแหละครับดีใจครับตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทั้งทีมงานเองนักแสดงเองทุกๆคนเองคือตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากครับก็วันนี้ทุกคนจะได้รับชมพร้อมๆกันแล้วครับ
ค่ะก็กดดันเนาะเพราะว่าเราก็ทำมันเป็นเรื่องที่ทำมาหลายเวอร์ชันแล้วอะไรเงี้ยค่ะจนตอนนี้ก็เหมือนเป็นเวอร์ชันของประเทศเราก็เหมือนต้องมีคำว่าไทยแลนด์แปะอยู่อะไรแบบนี้ <laughs> ใส่สายสะพายไทยแลนด์ ก็กดดันค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มากพอได้ถ่ายไปแล้วก็คิดว่าคนดูก็น่าจะเห็นความตั้งใจตรงนั้นค่ะ
ทีมชาติ
ครับ
ค่ะ
หลายประเด็นเลยครับ จริงๆพอมันเป็น16 ตอนนะฮะเราก็ตอนเราทำบทเราก็ใส่ detail เยอะเหมือนกัน มันมีประเด็นหลายประเด็นแล้วก็ message หลาย message ที่เราอยากจะสื่อสารนะแล้วก็หวังว่าคนดูจะได้รับทุกๆอันที่เราทำไป ครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเด็นหนักๆแต่ว่ารวมไปถึงความสนุกสนานความฟินความตลกความ comedy มีครบนะฮะ
ครับผม
<laughs> ค่อนข้างใส่ไว้แบบทุกเฉดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แน่นอนว่าทุกๆตอนมันจะสนุกไม่เหมือนกันเลย
ครับ ครับ
ก็อันนี้ฝากติดตามเลยนะครับผมในทุกๆตอนฮะต้องดู
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
สดด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
เออ
ครับก็อยากให้คนที่ดูทุกคนได้รับความสนุกนะครับอย่างที่พี่โอบอกเรา เวลาคนถามผมว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวไหนผมตอบไม่ถูกนะครับเพราะมีทุกรสเลย
จริงค่ะ
แอคชั่นดราม่า comedy อะไรมีทุกอย่างเลยคิดว่าคนดูที่ได้ดู ทุกๆตอน1 ถึง 16เนี่ยจะต้องได้รับความสนุกทุกๆตอนแน่นอนครับ
เช่นกันครับคืออยากให้ทุกคนรอติดตามครับเพราะว่าทุกคนทุ่มเทจริงๆครับแล้วก็ทุกๆซีนคือเรา มี detail ทุกอย่างอยากให้ทุกคนติดตามมากๆเลยเพราะว่า คุณพลาดไปซีนเดียวตอนเดียวคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วครับ
อ๋อมีหลายประเด็นเหมือนกันฮะถ้าเกิดแบบเอาภาพกว้างๆเลยอะฮะในประเด็นเรื่องแรกๆคือเรื่องการบูลลี่กัน ภาคนี้เป็นภาคที่ค่อนข้างพูดกับมันอย่างหนักแน่น ว่า จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีไหม แล้วมันควรจะแก้ไขอย่างไรในขณะเดียวกันแบบว่าพอยุคที่อินเทอร์เน็ตโลกของโซเชียลมันโตขึ้นขนาดนี้รูปแบบของการบูลลี่มันเปลี่ยนไปแล้วมันน่ากลัวกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับอันนี้คือสิ่งที่เติมเข้ามาที่แตกต่างจากเวอร์ชันอื่น นะครับผมส่วน detail อื่นๆต้องรอดู
ครับ <chuckles>
ครับมันก็มีบริบทของความเป็นประเทศไทย
ครับ
ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราทำของประเทศไทยแล้วอะเราอยากให้คนดู ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศด้วยฮะได้เห็นแบบสีสันอะ
ครับ
แล้วก็เสน่ห์อะไรบางอย่างของประเทศไทยนะมันไม่ใช่ด้านที่แบบสวยงามอย่างเดียวด้วยแต่ว่าด้านที่แบบว่าเอ้ยเราใช้ชีวิตอยู่กันลำบากอะแต่ว่าเอ้ยมันก็โอเคอะไรเงี้ยแบบว่ามันก็คือชีวิตอะ มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ผมว่าคนดูอะได้ดูหลายๆซีนแล้วจะรู้สึกอินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันฉันใช้ชีวิตอย่างนี้เหมือนกันว่ะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับอันนี้คือสิ่งที่ใส่เข้ามา
เอาล่ะนั่นก็คือเป็นความรู้สึกของน้องๆทั้งหมดนะครับที่มาเล่าสู่กันฟังกับ F4 Thailand นะฮะจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันทุกค่ำคืนวันเสาร์เวลา 20:30 นเป็นต้นไปทางช่อง GMM 25 วันนี้ผมขอตัวไปดูน้องๆก่อน บ๊ายบาย
ฟิน3ต่อจบไปแล้วน้องสาว
หัวใจสี่ดวง
ชอบนะอะไรแบบเนี้ย
ชอบอะไรแบบน่ารัก ชอบน้องใบน้องวี
แต่มีอีกอย่างหนึ่งที่น่ารักค่ะ
อะไรคะ
คมชัดลึกอวอร์ด
เฮ้ย
เขาให้เสนอกันแล้วคุณผู้ชมรู้เรื่องบางคนอาจจะเข้าไปเสนอแล้วก็ได้
ใช่บางคนอาจจะไปแล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ไปต้องทำยังไงคะ
ก็เข้าไปที่ www.komchadluek.net นะคะก็ไปดูอยู่ว่าเขาเสนออะไรกันบ้างนู่นนี่นั่นตอนนี้เขามี popular vote ให้เสนอด้วย
ซึ่งในปีนี้จะมีทั้งเข้าชิงทั้งหมด7สาขาด้วยกัน
สุดยอดไปเลย
ใช่
และบอกเลยว่าวันที่ 19 มีนาคมนะคะที่จะประกาศผลกันที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยดารามาคับคั่งมาก
ยิ่งใหญ่
พูดไปแล้วว่าดารามาคับคั่ง
มีโชว์อะไรพิเศษไหม
เดี๋ยวรอดู
ยังไม่กล้าพูดเขายังไม่ firm
ดิว firm แล้ว firm แล้ว มีศิลปินที่โด่งดังมากๆ
อุ้ยที่แฟนคลับแบบว่ารวยมากๆ
firm แล้ว
firm แล้ว
ด้อมสุลต่าน firm แล้วเราไม่พูดชื่อ มาร้อง ทั้งอัลบั้มเลย
เลิศเลิศเลิศจริงๆ
เลิศ
เลิศเยี่ยม
สุด
อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันวันที่ 29 มีนาส่วนคืนนี้เราต้องขอเรียกว่าขอลาก่อนแล้วกันนะ
อวยพรหน่อยไหมอวยพรคริสต์มาสให้คุณผู้ชมหน่อยไหม
อวยพรหน่อย
จากน้องพี่พาย
สุขีสุขขังสุขพลังสุขโขยะถาวาริวหาปุราปริปุเร
ยะถากวดน้ำ
มันเป็นบทอวยพรยะถาแต่ว่ากูกวดน้ำมันอีมินาค่ะ
อันนี้
อย่ามาเถียงกูเคยบวช
คริสต์มาสค่ะ
อ๋อโอเค
ภาษาอังกฤษได้ไหม
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ
อย่าโดดอ่ะ
อย่าโดด
ถ้าเจอซานตาคลอสแบบนี้คุณผู้ชมจะทำอะไรคอมเมนต์มาได้ค่ะ คืนนี้มีความสุขกันพอสมควรแล้ว
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็ที่สำคัญก็คือกดติดตามและ Subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของคมชัดลึกไว้ด้วย วันนี้พวกเราสองคนรายการโอ้โหบันเทิงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้คริสต์มาสแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
ลองเลย Jingle Bell
Jingle Bell Jingle all the way
ลองผิดเปล่าไม่รู้